โอ้โหพี่น้องฮะพวงครามช่อแรกของน้าเล็กมาแล้วฮะนะ หลังจากที่เราปลูกไว้ประมาณสัก ปีครึ่งนะ ก็ตั้งแต่กรกฎาคมปี 2562 นะ นี่ก็เป็นเวลาปีครึ่งโอ้โห นี่แหละ ออกดอกให้เราชมแล้ว นะก็ปลูกไว้3ต้นนะ แต่ว่า ออกให้เห็นต้นเดียวนะ ต้นอื่นก็น่ากำลังแทงดอกเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยชมกันต่อไปนะ รอชมฮะรอชม มาดูกันแบบใกล้ๆชิดๆเลยฮะนี่พวงครามของน้าเล็ก ปลูกแล้วเพาะจากเมล็ดนะครับผม นะ ก็ถ้านับตั้งแต่ เพาะเมล็ดเนี่ยก็ใช้เวลา2ปีนะ2ปีได้เห็นดอกแล้ว ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ สุดยอดเลย